ข้อ 76 ข้อใดเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ถูกจัดเป็นโปรดิวเซอร์ กอไก่ เฮอร์บิวอรัส ขอไข่ คาร์นิวอรัส คอควาย ออโตโทรฟ งองู เฮเทอโรโทรฟ ทีนี้น้องก็ต้องดูเนาะ ต้องรู้จักคำศัพท์ก่อนถึงจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ เขาถามว่าสิ่งมีชีวิตใดจัดเป็นโปรดิวเซอร์ produce แปลว่าอะไร produce แปลว่าสร้างถูกไหม เติม er แปลว่าผู้สร้าง ที่น้องหลายคนก็รู้แล้วว่า อ๋อ ผู้ที่ทำหน้าที่ในการสร้างเนี่ย มันต้องหมายถึงผู้ ใช่ มันต้องหมายถึงผู้ผลิตในเชิงของระบบนิเวศนั่นเอง ถ้าพูดถึงในระบบนิเวศเนี่ย น้องจะต้องรู้จักอะไรบ้าง ในระบบนิเวศหนึ่ง น้องจะต้องรู้จักผู้ผลิต 2 ผู้บริโภค ถูกไหม แล้ว3คืออะไร บริโภค ผู้สลาย อินทรีย์สาร อินทรีย์สาร อันนี้คือสิ่งที่น้องต้องรู้คร่าวๆ แต่ถามว่าทุกอันนี้มีความสัมพันธ์กันไหม คำว่าระบบนิเวศเนี่ยทุกอย่างมันต้องมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วถูกไหม น้องก็เริ่มไล่เลย ผู้ผลิตทำหน้าที่ในการอะไร ทำหน้าที่ในการสร้างอาหารถูกไหม สร้างอาหาร ซึ่งอาหารนั้นก็ได้แก่การที่เนี่ยเกิดกระบวนการเลยนะ สังเคราะห์แสงถูกไหมคะ ซึ่งกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยถือเป็นกระบวนการหนึ่งที่ใช้ในการเปลี่ยนสารอนินทรีย์เป็นสารอินทรีย์ หมายความว่ายังไง สารอนินทรีย์เป็นสารอินทรีย์ หมายความว่า สารจำพวก ใช่ สารจำพวกที่เป็นก๊าซได้แก่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซออกซิเจน น้ำ ทำปฏิกิริยากับแสง โดยอาศัยคลอโรฟิลล์เป็นตัวช่วยทำให้เกิดปฏิกิริยาจนได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายมาเป็น น้ำ น้ำตาล แล้วก็ออกซิเจนนั่นเอง อันนี้คือหน้าที่หลักของผู้ผลิต ทีนี้ก็ต้องดูผู้บริโภค ผู้บริโภคเขียนผิดนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยทำหน้าที่อะไร ผู้บริโภคก็คือเป็นตัวที่ไปรับพลังงานต่อมาจากผู้ผลิตอีกทีหนึ่ง ก็คือไปทำหน้าที่ในการกินเขามานั่นแหละ ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยมันสามารถแบ่งได้เป็น3อย่างหลักๆ ก็คือ1เป็นผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์อันที่2 และอันที่3ก็คือเป็นผู้บริโภคทั้งพืช และสัตว์นั่นเอง ส่วนผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ทำหน้าที่อะไร บอกแล้วว่าถ้าเรามีผู้ผลิตในการเปลี่ยนสารอนินทรีย์เป็นสารอินทรีย์ แล้วก็ต้องมีผู้ย่อยสลายสารคือ ย่อยสลายสารอินทรีย์ ให้กลายเป็นสารอนินทรีย์ โอเคไหม มี 3 อย่าง อันนี้คือความสัมพันธ์คร่าวๆ ทีนี้น้องก็มาดูเขาถามถึงผู้ผลิต น้องก็ต้องรู้แล้วแหละ ผู้ผลิตก็ได้แก่ผู้ที่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้ ก็คือสัตว์จำพวกพืชถูกไหม หรือว่าสาหร่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถสังเคราะห์แสงได้เอง ซึ่งพืชหรือว่าผู้ผลิตเนี่ยมีภาษาอังกฤษก็คือคำว่า autotroph นั่นเอง auto มันแปลว่าอัตโนมัติก็คือสามารถเกิดขึ้นได้เองนั่นเองถูกไหม เพราะฉะนั้นคำว่า autotroph ก็คือผู้ที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ก็ได้แก่พวกพืชสาหร่าย อันนั้นก็คือผู้ผลิต เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามถึงผู้ผลิตน้องก็แอบตอบเลยว่าอ๋อมันคือข้อคอควายนี่แหละ ที่มาดู choice อันอื่น งองูคำว่า heterotroph heterotroph แปลว่าอะไร heterotroph ตัวนี้แปลว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้หลักๆเขาก็เน้นถึงผู้บริโภคนั่นเอง ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยบอกแล้วว่ามันแบ่งเป็นผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์และผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ถูกไหม เนื่องจากผู้บริโภคเนี่ยอยู่ในห่วงโซ่อาหารหลายขั้นตอนก็อาจจะกินพืชกินสัตว์กินทั้งพืชกินทั้งสัตว์ก็ได้คำว่าผู้บริโภคเนี่ยมันสามารถแบ่งตาม3อย่างที่พี่บอก แต่ละอันก็มีคำศัพท์เฉพาะตัวอย่างเช่นกอไก่ herbivore herb มันแปลว่าพืชถูกไหมเป็นพวกพืชสมุนไพรอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้น herbivore แปลว่าผู้บริโภคพืชนั่นเองใช่ข้อนี้ถูกไหมผิดเนาะส่วนข้อขอไข่ carnivore carnivore แปลว่าผู้บริโภคสัตว์นั่นเองใช่ข้อนี้ก็ผิด สรุปถ้าเขาจะพูดถึง producer ก็คือผู้ผลิตน้องก็เลยต้องตอบข้อคอควายก็คือ autotroph นั่นเองส่วน heterotroph เนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น herbivorous carnivorous และอีกตัวหนึ่งก็คือ omnivorous ก็คือสัตว์หรือว่าผู้บริโภคที่กินทั้งพืชทั้งสัตว์นั่นเองใช่ข้อที่ตอบข้อคอควายนะคะ